ครับ สวัสดีครับนะครับ สุขสบายดีสุขุสุขคนครับ คำภิระแฟนเพจนะครับมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่า ของชุมชน บ้านของกระผมนะครับ บ้านโคกสง่าตำบลไส้มูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นหมู่บ้านงูจงอางครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการโจกเหล้า นะครับเสียเคราะห์ นะครับเป็นหยังคือโจกเหล้าเป็นหยังคือเสียเคราะห์นะครับที่เว้าสู่ฟัง บางคนนะครับรับ สิ่งบ่ดีหรือว่าเจอสิ่งบ่ดีขึ้นในชีวิตครอบครัว นะครับอย่างเช่นนะครับ หมาเหี่ยวใส่ อ่าคนนะครับ หรือว่า สัตว์แล่นขึ้นจั่งซี้นะครับ อยู่ดีๆมันแล่นมาขึ้นขี้กระป๋อมอิหยังก็ช่างนะครับมันแล่นขึ้น เพิ่นถือว่าเป็นเคราะห์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเคราะห์อีหลีคักๆก็คืองู งูสิงเข้าบ้านเข้าเรือนจั่งซี้นะครับพี่น้อง งูสิงเข้าบ้านเข้าเรือนเนี่ย เข้าในบริเวณในใต้ล่างเรือนขึ้นเทิงเรือนจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นเคราะห์นะครับ เพิ่นก็เลยว่าให้โจกเหล้า เสียเคราะห์ นะครับถ้าเรือนนั่นนะครับเนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งคันงูสิงเข้าเรือนไผนี่ สิมีแนวอันเป็นไปคนในสมาชิกในครอบครัวนะครับสิมีแนวอันเป็นไปพี่น้องเบิ่งเด้อ นะครับอันนี้ ก็ตามที่ ชุมชนบ้านโคกสง่าเพิ่นเฮ็ดหมู่บ้านอื่นอาจสิบ่เฮ็ดนะครับหมู่บ้านอื่นก็สิเป็นการแต่งแก้ แต่พิธีกรรมการจกเหล้า ของบ้านโคกสง่าที่เพิ่นเฮ็ดมาแต่ดั้งแต่เดิม นะครับเพิ่นก็สิมีวิธีกรรมจั่งซี้นะครับถ้าเรือนใดเป็น คือจั่งผมว่ามีเคราะห์คือจั่งผมว่างูเข้าเรือนหมาเหี่ยวใส่จั่งซี้ เพิ่นสิไปเตรียมเหล้ามานะครับเอาซื้อเหล้าขวดใหญ่มาสองขวด เอาตังมาเจ็ดตัง เอิ้นคนในหมู่บ้านนั่นแหละครับเจ็ดคน เจ็ดภายในเจ็ดคนนี่สิมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งที่เว้าคำเว้า เพิ่นสิพาเว้าเพิ่นสิเว้าเป็นเกี่ยวกับการโจกเหล้านะครับ อ่าเพิ่นสิเทเหล้าลงในในขัน เทรวมลงเลย ก็สิให้สมาชิกทั้งเจ็ดคนนี่ เจ้าของเรือนก็นั่งนบอยู่หั่นแหละนะครับเพิ่นก็ให้สมาชิกทั้งเจ็ดคนที่เพิ่นเอิ้นมานี่ตักเหล้าโจกเหล้าขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิมีคำเว้าว่า จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นสิมีคำเว้าของเพิ่นนะครับ ผู้เพิ่นเว้าเป็นนะครับ โจกครั้งที่หนึ่งก็เทกลับคืนโจกครั้งที่สองเพิ่นก็มีคำเว้าเทกลับคืนลงในขันเดียวกันนั่นน่ะ โจกครั้งที่สามก็เทกลับคืน จนถึงเจ็ดครั้งพี่น้องครั้งที่เจ็ดครั้งสุดท้ายนี่ ผู้ใดตักน้อยตักหลายห้ามเทคืนบัดนี้ ตักขึ้นมาเต็มแก้วก็กินหมดแก้วเหล้านะครับ อ่าเพิ่นสิมีคำเว้าหมดทุกทุกทุกช็อตทุกตอนนะครับหนึ่งถึงเจ็ดนี่มีคำเว้าหมดทุกช็อตนะครับ เที่ยที่เจ็ดนี่ต้องกินเหล้ากินเหล้าแล้ว ขั้นตอนบัดสุดท้าย เพิ่นสิเอาตั่งไปถิ่มออกนอกเรือนหรือว่าเรือนผู้ใดสูงก็ถิ่มลงล่างเลย นั่นคือเสร็จพิธีนะครับ การโจกเหล้าเดี๋ยวคำภิระแฟนเพจสิไปสัมภาษณ์สิไปถามคำเว้าที่ที่เพิ่นพาคนเว้าผู้เพิ่นผู้เพิ่นมีความรู้นะครับสิไปถามว่าเว้าว่าจั่งใดแหน่โจกครั้งที่หนึ่งว่าจั่งใดโจกครั้งที่สองว่าจั่งใดเดี๋ยวคำภิระแฟนเพจเดี๋ยวมาลงในช่องให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ อันนี้การโจกเหล้านี่มันสิอ่าแก้ได้หมดครัวเรือนเลยครับเห็นแล้วสบายใจ สิ่งที่สิบ่ดีเกิดขึ้นในครัวเรือนก็สิสิอ่อนลงหรือว่าสิหายไปเลยจั่งซี้นะครับ อันนี้คือพิธีกรรมนะครับ เดี๋ยวต่อไปคำภิระแฟนเพจสิเอาอ่าไปสัมภาษณ์ผู้รู้นะครับ มามาลงในช่องแล้วก็สิไปสัมภาษณ์อ่าขั้นตอนต่อไปว่าแต่งแก้เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะครับ หรือว่าสานกระต่าเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวคำภิระแฟนเพจก็สิเอามาลงในช่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับคำภิระแฟนเพจครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ